แซ่บกินในคอกไก่ก็แซ่บกันต้น
บักม่วงมันก็เปรี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> เอา ยำให้ไก่กินน้ำ <laughs> สดๆนะอุ้ย เออ คือขาดปะ เฮ้ยเฮ้ย เออซิมเบิ่งซิมเบิ่งกินบักม่วงเบิ่ง อื้อหือ สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่อง แคปเปอร์คาลวยนะครับวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนมื้อนี้เราสิมากินบักม่วงนะครับธรรมดาอยู่ในคอกไก่นะครับนี่ครับไก่ <laughs> ผมมีอย่างไรหรอยัด <laughs> เออไก่มันคือว่ามากินน้ำวะ
บ่กินว่าอาหารไก่หน่อยปลานี่
อันนี้ น้องไอเลยโซ่พี่น้องดู ยังเอาอันโซ่โซ่โซ่เอาอ่างไหมเอาไปใกล้ๆบุญนะเออ นั่นแหละ มะม่วงสุกมะม่วงแก้ว นะครับ เย็นเย็นช้ำๆเลยเพิ่งออกจากตู้เย็นสดๆนะอุ้ยสดๆนะอุ้ย เหี้ย
<laughs>
ว่าบ่ได้แดกสมามึงเอ้ยนี่กูสิกินแกนแล้ววะ
ว้าย มาจีกูให้หนัง
<laughs> ยิงน้องอายมาเจ็บป่ะ
มาเก็บมันหนากะจี
<laughs> นักกะจี <laughs> มึงดูกล่อง ไก่เนี่ยกล่อง เฮ้ยผมก็ได้ อือหือ อือหือแอะ แซ่บป่ะ
กินไม่ได้
หวานใจ <laughs> บังไก่บังไก่ เฮ้ยมันบ่มากินน้ำเฮา มันจะกินบักม่วงเฮาเลยนะอย่าไปเบิ่งมัน มันมากิน อ่า อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากป่ะ
เปรี้ยวมากมาก
กินได้ป่ะ
กินได้อยู่แต่ว่าจะอม
มันกู ตอนตอนไงให้เบิ่ง อือหือ อือมีไก่มากินน้ำ <laughs> มันเด็ดยังไง
อืมเนี่ยอยู่เนี่ย
เออ เออ
จิ้วจิ้วจิ้ว
เอออย่าไล่อย่าไล่อย่าไล่น้องอย่าไล่น้อง กินต่อครับเพราะว่ายังไร ยัด <laughs> สูตรแดงกว่า
เมื่อยขาหรอ
ยัดต่อ มันก็สิเมื่อยไปแท้กะ อือหือ เย็นฉ่ำมะม่วง
ฟันจะหลุดแล้ว
<laughs> ไก่ออกกองน้ำ ออกกองกับเป็น อืม อืมจะตอดดากกูได้ไกลเด้อ
ต่อเลยต่อเลย
อือหือ
อ้าว ฉันปวดขี้
ยังปะ อืม อืม กิน งัดเลย ไก่บ่มากินน้ำบ่ไก่ ให้ไก่มากินน้ำ
ไก่มันไม่หิว
ไก่มากินน้ำ กินน้ำ ก้าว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 
มันไม่ใช่เป็ด
เอา งัดตัว บ่บ่ไร โอ้จุดแดงตัวงัดอืมอืม แซ่บ
เปรี้ยว
เปรี้ยวอยู่บ่แซ่บดิ พูดเห็นยามไร เอ้ยมันก็ดึงมาออกวะ ดึงยากซิบให้เลย แซ่บกินในขอบไก่กับแซ่บกันตัด
บักม่วงมันก็เปรี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้า ยำให้ไก่กินน้ำ
พ่อค่ะ แห่งกระดูกเอาตัว เอาแม่
อืม กินแล้วมากินมากิน
เนี่ยเนี่ย
กินเลยกินเลยมันอย่าไปตี มันจะไม่กินหรอก เราอยู่นิ่งๆก่อน <laughs> อือหือ
มันก็อยู่
เออ ได้เข้าไป อ้าวของน้องอายเอาไป ระวังมีดเด้อ จะเปิดยัดตัว <laughs> ยัดตัวเอาอะไรเอ้าน้องไก่กินน้องไก่กินไหม อืม <laughs> มันดีกินน้ำน้องอายอะไรให้มันกินน้ำไหน <laughs> อืม กิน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  ขอแดกอันนี้ต่อ ยัดอย่างเดียว เออ ก็ขาดปะ เฮ้ยเฮ้ย เออซิมเบิงซิมเบิงกินบักม่วงเบิง อือหือ อืม
บายบาย ชมแค่นี้ก็พอแล้ว บาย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  บายบายชมแค่นี้ก็พอ บายใครไปชมกันไหมเนาะ ออกใครแล้ว
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนวันนี้เราก็มากิน มะม่วงอยู่ในคอกไก่ซื้อธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรมากนะ
มะม่วง
ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวจรเฮ้ยเป็นกำลังใจให้แคปเปอร์เฮ้ยถูกแล้ว วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากบ๊ายบายจุ๊บ
บายจุ๊บบ๊ายบาย